สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ Kru Sandi จะพาพวกเราเข้าไปเที่ยว กรุงลอนดอนกันนะคะ ในตัวเมืองกรุงลอนดอน เราก็นั่งรถไฟไปกันค่ะ อันนี้ก็จะเข้าในตัวเมืองแล้วค่ะ ก็วันนี้เป็นวันหยุด อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ไม่เป็นไร ก็สามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวได้ วันนี้พาพวกเราไปเที่ยว เขตกรุงลอนดอน ก็เป็นเขตไชน่าทาวน์ เป็นเขต เขาเรียกว่า หอนาฬิกา Big Ben แล้วก็จะมี London Eye ด้วยพาพวกเราไปเดินเที่ยวบริเวณแม่น้ำเทมส์กัน โอเคค่ะนี่เราก็มา ถึงตัวเมืองกรุงลอนดอนแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้พาพวกเรามาดูเขาเรียกว่า เป็นโรงหนังเนาะออเดียนตรงที่ พรมแดงเขาเรียกว่าพวกที่แสดงหนังเขาจะมาพวกดาราหนังฮอลลีวูดพวกซูเปอร์สตาร์ดังๆเขาก็จะมากันตรงนี้แหละค่ะที่เขามา เขาเรียกว่ามา เป็นหนังที่เขาหนังออกใหม่เนาะเขาจะมา present หนังเรื่องนู่นนี่นั่น แล้วก็จะมีการ เข้าไปดูข้างในนี้ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นโรงหนังที่ใหญ่มากสำหรับในกรุงลอนดอนค่ะ ก็พาพวกเรามาดูบริเวณบรรยากาศ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด เป็นหลังช่วงโควิดแล้วก็ ผู้คนก็ยัง เงียบๆอยู่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นตามเขาเรียกว่าตามถนนที่แยกออกมาก็เป็นหลายๆสายแล้วก็จะมีเขาเรียกไชน่าทาวน์ด้วยไชน่าทาวน์ก็จะเป็นแหล่งของที่คนจีนเขาอยู่กัน ก็จะมี คนพลุกพล่าน สามารถไปหาซื้ออาหารไทยได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นไชน่าทาวน์สำหรับผู้คนที่มาเดินช้อปปิ้งกันนะซื้ออาหารจีนหรืออาหารไทย แถวนี้ก็จะมี ซูเปอร์มาร์เก็ต มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายให้เราเลือกกันค่ะ
อันนี้ก็เป็น เขตรอบนอกเนาะ เราเดินมา เขาเรียกว่า เมื่อกี้พาเข้าไปในเมืองในเมืองตรงที่เป็น พวกดาราเขามาเที่ยวกันมา ทำหนัง อันนี้ก็จะเป็นเขตข้างนอก ช่วงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าดอกไม้ เป็นช่วงซัมเมอร์ก็จะเป็นดอกไม้ประมาณนี้งดงาม ให้พวกเราได้เห็น นิดนึงก็พาทัวร์วันนี้พาทัวร์ <laughs> กรุงลอนดอนค่ะ เป็นดอกไม้งดงามมากช่วงนี้
ช่วงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าช่วงซัมเมอร์ แต่ก็อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน อันนี้ที่เราเห็นตึกข้างบนนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นพวกโรงแรมเนาะโรงแรมพวกคนดังๆเข้ามาพักกัน ก็ค่อนข้างจะราคาสูงเช่นเดียวกัน เป็นข้างหลังเนี่ยเขาจะปลูกดอกไม้เอาไว้ให้เหมือนกับว่า เราได้สามารถมานั่งพักผ่อนแถวนี้ได้สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยว ช่วงนี้ถ้าใครมาเที่ยวก็อย่างว่าแหละเนาะ อันนี้เป็นช่วงโควิดก็จะมีการ กักตัวอาจจะ มีหลายขั้นตอนนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเทมกับ London Eye อันนี้เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของประเทศอังกฤษนะคะ สำหรับใครที่เดินทางมาเที่ยวประเทศอังกฤษ Kru Sandi ก็แนะนำให้มาแถวแถวเนี้ยได้ค่ะ ก็เป็นแลนด์มาร์คจะต้องมาที่นี่ค่ะ นี่เป็น หน้าตาของประเทศอังกฤษอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน London Eye แล้วก็มานั่งเรือที่แม่น้ำเทมนะคะ จะเป็นเขาเรียกว่านั่งเรือทัวร์รอบกรุงลอนดอน อันนี้ก็ค่าเข้าก็จะประมาณ 20 น่าจะเป็น 25 ปอนด์ ใน ขึ้นเนาะชิงช้าสวรรค์บ้านเราก็จะเรียกว่าชิงช้าสวรรค์ อากาศก็ไม่ร้อนมากวันนี้ เป็นบรรยากาศก็ ค่อนข้างเงียบค่ะ ช่วงนี้ไม่มีนักท่องเที่ยว ก็ใครที่มาก็จะต้องมาบริเวณนี้ ปกติแล้วนักท่องเที่ยวเต็มเลยค่ะ ตอนที่ยังไม่เกิดเหตุการณ์นี้เนาะก็จะนักท่องเที่ยวตลอดเต็มตลอด อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหอนาฬิกา Big Ben ช่วงนี้ก็จะอยู่ที่เขายังทำไม่เสร็จเนาะก็จะเป็นการซ่อมแซมบำรุง ซ่อมแซมนิดหนึ่งก็จะเป็น สำหรับคนที่มาท่องเที่ยว ตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่หลายคนนักท่องเที่ยวที่จะต้องมากัน เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นหน้าตาให้กับประเทศอังกฤษ ทุกคนต้องมาแหล่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเขาเรียกว่าเป็น โบราณแบบเป็น เหมือนสถานที่เก่าแก่เนาะ นี่ก็จะเป็นเรือพาเที่ยวแม่น้ำเทม สามารถที่จะเที่ยวไปตามเขาเรียกว่าชมกรุงลอนดอนในยามค่ำคืนจะสวยมากเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็จะมีฝนตกบ้างแบบ ตกประปราย ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณทุกการเชิญแชร์แล้วก็แบ่งปันออกไป ก็ ฝากติดตามชมคลิป Kru Sandi ด้วยนะคะ จะพาท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ พากินพาเที่ยว เป็นชีวิตคนไทยที่อยู่ในต่างแดนนะคะก็สามารถติดตามได้ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็คงจะล่ำลากันไปก่อน เดี๋ยวให้พวกเราดูคลิปให้จบ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ